เตียงไม้ไผ่หักหักเอ้ยเจ้าลงมาก่อนเจี๊ยบมันสิหักอุ้ย ลงมา อุ้ยโอ้ย ลงมา
รอรอ
รอรอก่อน
รอรอ
ครับรอรอก่อน เออเพื่อนนะ สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง paoตามติดชีวิตช้างนะครับผม มาดู เสียมิ่งของเราวันนี้ คิดถึงแม่ครับโอ้ย เพื่อวันวันวันหลาคือเป็นสิวะเมีย มันพังบ่ วันหลานพังบ่อุ้ย เล่นโคลนแล้วเอ้ยมวน เอ้ยสุดยอด มวนอีหลิ สนุกครับสนุกเล่นขี้ดินนะครับ เอ้ย เอ้ย ดูท่าเล่นเอ้ยเอ้ยดู ทั้งเอาเอาเฮ็ดจังไดนี่ นอนเกียกเอา เอาแล้วเอา เอา โอ้โอ้ย สนุกมากเลยครับม้วนครับพ่อม้วนม้วน ม้วนอะไรม้วน ตัวแดง เล่นโคลน เล่นขี้ดินตัวแดงมาครับเอาเดินตามแล้วเดินตามแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอืม อืม ทำไงทำไงทำไง
ครับก่อน
ครับก่อน
ครับรอ
ไปอยู่ควรควร เฮ้ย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 ตามมาเจอไปแล้วเอาเอา ทาลาน้ำทาลาน้ำ ทาลาน้ำเนี่ย โอ้ดูท่าวิ่งตูดนี้ต้องแต่งต้องแต่งเลยครับตูดใหญ่มากเลย
ครับ
ตูดใหญ่มากเลยน้องมิ่ง
รอรอ ลบก่อน เอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลยพี่
เอาทำท่าหล่อๆดิทำท่าหล่อๆโชว์คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี หน่อยมิ่ง เอาแม่เจียวสิไปใส่หาหลานไปน้ำนี้ ทาหลานเนี้ย เดินครับ ช้างน้อยชอบหนีไอมาเล่นบ้านครับแต่ก็ได้เลื่อนเลื่อนชั้นครับเอาแล้ว ป้าสูเฮียนเสถียรเลยวะ ไปตามไปเอา ไปแล้วหาแม่เจี๊ยบแล้วเอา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  เอาเป็นหยังเดี๋ยวเตียงกะหัก บอกครับก่อนวะ ครับก่อน ครับรอก่อน ครับรอเร็ว ขี้โกงไม่เอารอกันนั้นอีกรอรอหน่อยย่อต่ำย่อต่ำก้มต่ำก้มต่ำเร็วเร็ว มึงอาลาพัฒนาเนาะ อาลานัดนักตูดอยู่เอาก้มต่ำดิ เออก้มต่ำเนาะ ก้มต่ำเก่งมากเลยตอนนี้ เฮ้ยลงมาไม่เจ็บมิ่งสิขึ้นไปน้ำเนี่ยนั่น เตียงสิพังเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยขึ้นมาได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
นี่ สิขึ้นมา
เจ้าเมียลงมาเมียเตียงมันสิพังเจี๊ยบอุ้ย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 เฮ้ย
เดี๋ยว
ลงมาทางพี่เมียเจ้าเมียลงมาทางพี่ อุ้ยเจ้าลงมาทางพี่เมียอู้มันสิพังเตียงคุณตากับคุณยายไว้นอนเนี่ยนั่นเวีย
มิ่งถอยลงไปลูก
อุ้ยอุ้ย ลงมาก่อน
อุ้ยสิขึ้นมาหยัง
อุ้ยอุ้ย หักแท้เตียงไม้ไผ่หักหักเอ้ยเจ้าลงมาก่อนเจี๊ยบมันสิหักอุ้ย ลงมา
ไป
อุ้ยโอ้ย ลงมา
มิ่ง
อุ้ยมันจะหักอีหลีเลยนั่นอุ้ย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 ลงมาลงมาอุ้ยหนูจะเฝ้าหน้ามาใส่หัก
ว้าย
โอ้ย โอ้ยลงมาลงมาลงมาโอ้ย
เจ็บแท้
โอ้ยค่อยๆลงค่อยๆลงโอ้โอ้ โอ้เจ้าเนาะตาอ้วน เจ้าขึ้นไปทำอะไรบนนั้น โมเมนหักเบ่เราว่าไม่ไพ่ค่อยนี่ โอ้ยเนาะ เอานมเอาเอาขนมไปกิน ขนมเมีย
หมดแล้ว
เอา น้องดีมาแกะนมให้น้องกินเลยนี่เอา โอ้ยเนาะเจ้าอ้วนเจ้าขึ้นไปทำอะไรบนนั้น ไม่ใช่มันหักหมดแล้วบอ เฮ้ยเนาะ ไปแล้วไปแล้วเจ็บเจ็บมาใส่อีกโอ้ยคึกเถอะวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้ คุณยายมาแล้วเมื่อกี้มีช้างน้อยขึ้นไปเทิงเตียงเด้อหักเลย ช้างน้อย นี่อ้วนๆนี่ดากกลมๆนี่ขึ้นไปเมื่อกี้ คุณยายเอาเสียตีดากซะบ่ นี่ละนี่ละอาดากกลมๆนี่ นี่ โอ้โหเดือมีวัด
พักไปด้วยเจี๊ยบ พักไปสิเออไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
อันนี้ก็หักอีก
ไม่ต้องขึ้น
คุณ หักเวท
เดี๋ยวพี่
จักไหม
มาพี่ลงมาพี่
โอ้ยเบิ่งคุณนะ
มามามา คือบอกเอาโซ่พาดแม่มัน
วะนี่ละเออ
นี่แม่
เออเออ
พาดพ่อมันแม่เป๋าเดี๋ยว
เออเออ เฮ้ย
จะเอาโซ่พาด
เอ้ยเอ้ย
พ่อมัน
เอาเจ้ากับบอกสวัสดีครับหล่อๆโชว์กันสวัสดีครับหล่อๆกันอย่าขี้โกงไม่เอา
ลบลง
ตกมันแล้วครับตกมันแล้ว เออย่อเอาไหมย่อหน่อย เอา
มิ่งกินวิตามินมา
ไหนเอามาป้อนนี้พี่ดิวเอาลงมาป้อนนี้
กินหรอ
เร็วๆตามไปอีกแล้วตามไปอีกแล้ว ไม่เจี๊ยบไปใส่อะไรสิตามไปเลยครับ
ฮะวิตามินหลายชาร์จแบตบ่
มิ่งมานี่เร็วมานี่มานี่มานี่ ป้า ขึ้นเตียงไหมเมื่อกี้เฮ้ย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 เอาครับก่อน ครับเหรอเออเอา เอาไม่เจี๊ยบมาป้อนมิ่งไหม อุ้ยนี่ตามตูดพ่อ pao ต้อยๆอยู่นี่ นะนะ มามามา มาพี่มาพี่เครียดแล้วมาไหมเจี๊ยบมาไหม จับนี่ไหมเอาเนี่ยเอานี่ป้อนน้องเนี่ย บอกให้น้องสวัสดีครับรอรอน้ำมาสิ
เห็นเมื่อใดเลยนะมิ่ง
เอารอรอก่อน
ไปรอก่อน
รอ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 ก่อน รอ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 
สวัสดีครับ เอ้ย
เออ
ให้ก็ผมมาที่พับคลิปนี่ละมัดคลิปนี่ละ
เอาเราก็ฝึกให้เข่งเก่งเก่งแข็งแรง ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับรอ
เดี๋ยวพากันไปเรียนขึ้นเตียงอีกด้วยนะ ตอนนี้ถอนสายบัวเก่งแล้วนะครับน้องมิ่งของเรา เหลือเหลือแต่เสียง
ขึ้นเตียงก็เก่งแล้วนะย่าย่าเดี๋ยวก็ขึ้นรถได้แล้วมิ่งเดี๋ยวก็ขึ้นรถได้แล้ว
ขึ้นเตียงก็เก่งแล้วเตียงแทบพังแล้ว เดี๋ยวขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวต้องหารถมาซ้อมขึ้นแล้ว เอ้ยดูพี่ดีมยังฝึกได้ครับถ้ามีนมเม็ดสั่งมิ่งได้ครับเอา
ใครก็
ครับรอๆก่อนบอกกันสิครับรอๆกันสิบอกน้องครับรอๆกัน ครับรอๆยืนอยู่ซิว่าต้องยังบอกว่าครับก่อนมาสิ หยุด ครับก่อนมาสิว่าต้องเอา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 เหรียญวนข่อยอยู่บัดนี้ขอยกระตาไล่น้ำละบัน
แรดวันพี่ดีมนี่เรา
โอ้เอาเอาเอา โอ้โอ้เอาเอาคุณพี่ดีมเลยเอาครับก่อนมาสิครับ ครับก่อน เอาเอาคุณหนูแล้วนะมุนเอาให้น้องเอาครับมาสิ
ครับ
บอกแห้งเอาใส่จับบังหัวแมวมือแตะแตะหัว
รอ รอรอ รอรอ
รอรอก่อน
รอรอ
ครับรอรอก่อน เออคุณนะ
ไปแล้ว
เอา ไปแล้วตามไปอีกแล้วคือเบิดด้วยนะครับกินวิตามิน วิตามินซีเอาเอาครับรอด้วย ดูครับสกินหัวเล็กน้อยครับแล้วก็สวัสดีครับเลยครับ เก่งมากครับตอนนี้ เฮ้ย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 เอา เอาเอาเอาวันนี้ไม่ใช่ครบรอบไป
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนบ่ เอ้ยเจ็ดเดือนแล้วนะ
เดือนแล้ว
ปา
เดือนแล้วอีกสามเดือน
ด ปาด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 เจ้าคือขี้โพเนี่ยเถอะ ตอนเย็นนี่เหรอ โอ้โหขี้โพใหญ่มากเลยครับ ดู อือหือดู อันนี้บักเขียวนะครับไก่ที่ว่าตัวเขียวๆแต่ก่อนครับตอนนี้ใหญ่แล้วนี่เพื่อนมิ่ง
โตแล้วโอ้ไทยโตแล้ว
บ่ โตบ่บ่แม่นใหญ่บ่ โอ้ตอนนี้โตแล้วพะนะบ่ไทยตกเล่าวพะนะโอ้บ่ไทยบ่ของเนาะ โตแล้วโอ้โตแล้ว ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจ น้องมิ่งกับคุณแม่หางดีมาโดยตลอดนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
เข้ามาดูคลิปน้องมิ่งเยอะๆนะคะ
เข้ามาดูคลิปน้องมิ่งเยอะๆนะครับผมก็มีสามช่องทางครับของ pao ตามติดชีวิตช้าง พลายมิ่งมงคลแล้วก็คุณพังแม่หางดีครับก็ขอบคุณมากครับ